สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการ แจ้งราคาบอนสีแล้วกันนะครับที่ผมหามาใน ออนไลน์ที่พ่อค้าแม่ค้าขายกันอยู่ในออนไลน์นะครับ ก็จัดมาเก้าตัวนะครับ บอนสีประจำเดือน กุมภาพันธ์นะครับหกห้า <laughs> จัดมาได้เก้าตัวก็เริ่มจากลำดับที่เก้าไปก่อนเลยนะครับ ลำดับที่เก้าเป็นพระนครนะครับพระนครอันนี้เขา ประมูลขายนะครับ ก็ที่ดูมาก็เริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบบาทขึ้นไปอ่ะ ไปปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท แต่ว่าเป็นต้นเปยนะครับ เขาล้างรากแล้วก็มีใบเดียว หนึ่งหัว ราคาหนึ่งร้อยหกสิบ ก็ลำดับที่แปดลำดับที่แปดนี่เป็นหงสุวรรณ หงสุวรรณนี่เขาโพสต์ขายไว้นะครับพ่อค้าโพสต์ขายไว้ ลำดับที่เจ็ดเป็นชมพูทวีป ชมพูทวีปต้นนี้นะครับเป็นลุ้นสีนะครับ เป็นใบออกเขียวๆราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับก็ ต้องเอาไปเลี้ยงต่อ รอให้สีมานะครับเพราะว่าถ้าต้นที่เป็นสีออกมาแล้วเนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ยแต่คลิปที่แล้วที่ผมทำไปเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะต้น ใบแค่นี้แหละ เก้าร้อยแล้ว แต่นี่สี่ร้อยห้าสิบก็นะตาม ตามสภาพนะครับ ก็ลำดับต่อไป เป็นลำดับที่ลำดับที่หกนะครับผม เป็นหนุมานอมพลับพลานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ตามภาพเลยสี่ร้อยเก้าสิบ ลำดับที่ห้านะครับเป็น พระยาพันวังนะครับ ต้นนี้สี่ใบ ก็ถ้าถ้าเต็มฟอร์มก็จะสวยงามมากเลยนะครับ พญาพันวังนะครับ ราคาห้าร้อย นะครับ ราคาห้าร้อยครับต่อไปเป็นลำดับที่สี่ เป็นยอดมงกุฎนะครับ ยอดมงกุฎก็เป็นบอนแพงนะครับแต่ว่าอันนี้เขายังไม่ติดด่างนะครับ ตัวนี้ห้าร้อยสิบห้ายังไม่ติดด่างติดด่างแล้วฟอร์มใหญ่ขึ้นมานี่ หลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะครับ ก็ตามภาพอันนั้นเป็นตัวเต็มฟอร์มตัวท็อปนะครับ ก็เลี้ยงดีๆก็มีลุ้นกันนะครับ ลำดับที่สามเป็นมนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์ เก้าร้อยเก้าบาท พ่อค้าเขาตั้งให้เป็นเคล็ดหน่อยนะครับ ก็มนต์สวรรค์ตัวนี้ก็จะมีความคล้ายกับพริกกะเกลืออยู่นะครับ ก็แยก ต้นเล็กๆเนี่ยเราจะแยกไม่ค่อย ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นะครับสำหรับผมเองนะ ก็แต่ไปหาข้อมูลมาเนี่ย เมื่อเขาโตแล้วเนี่ย ก็จะไม่เหมือน ถ้าเขาโตแล้วเนี่ย พื้นใบเนี่ยเขาจะออกเป็นสี น้ำตาลแดงๆนะครับ แต่ลายจุดอะจะคล้ายๆพริกกะเกลืออยู่นะครับ ลำดับที่สอง หนีไม่พ้นพริกกะเกลือนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ขนาดตามภาพเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขนาดตามภาพเลย แล้วก็ ต่อไป ลำดับที่หนึ่ง ธาตุบางแก้วนะครับ ราคา สองพัน ก็จัดมาในราคาที่ พอหาซื้อกันได้นะครับ ก็บอนตัว ธาตุบางแก้วตัวนี้นะครับ ถ้า โตเต็มวัยเต็มฟอร์มก็ราคาไม่ใช่น้อยนะครับ หลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันนะครับธาตุบางแก้วนะครับ ก็ สามารถซื้อในราคาที่ไม่แรงมากต้นเล็กๆ ก็ซื้อไว้ก็ดีนะครับ ก็ศึกษามาเขาก็โตเร็วนะครับ เราสามารถ เลี้ยง เลี้ยงในถุงนะครับ ก็ไปดูช่องวีชัยบล็อกมานะครับ เขาบอกให้เลี้ยงในถุง จะโตเร็วมากนะครับ บอน ต้นเล็กๆทั้งหลายนะครับ อ่า แล้วก็ธาตุบางแก้วก็เป็นหนึ่งใน บอนที่ เลี้ยงในถุงแล้วโตเร็วนะครับสำหรับต้นเล็กๆนะครับ ก็ไปศึกษา ดูเพิ่มในช่องวีชัยบล็อกแล้วกันนะครับ ผมก็ไปดูมาขอบคุณช่องวีชัยบล็อกด้วยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องฝากช่องสารพัด จัดมาทำด้วยนะครับ เป็นช่อง น้องใหม่นะครับ ก็มีอะไรผิดพลาดก็แนะนำกันได้นะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ